สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูเบสกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้คุณครูเบสจะมาสอนในเรื่องการแต่งกายด้วยตัวเองค่ะ วันนี้เนื้อหาจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ
การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองแบ่งออกเป็นสี่ข้อดังนี้ หนึ่ง การแต่งกายด้วยตนเอง สอง การดูแลรักษาเสื้อผ้า สาม การจัดเก็บของใช้ส่วนตัว สี่ การจัดโต๊ะ ตู้ และชั้น สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขวัญก็จะสอนแค่การแต่งกายด้วยตนเองก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย สอง วิธีแต่งกายด้วยตนเอง สาม การแต่งกายให้เหมาะสมกับฤดูกาล สี่ การแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่ ส่วนหัวข้อที่สี่นะคะ ในกรอบสีม่วงนี้นะคะ ก็จะสอนในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้เราเรียนรู้แค่สามหัวข้อก่อนนะคะเด็กๆ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆต้องรู้จักก่อนนะคะว่าการแต่งกายด้วยตนเองเป็นยังไงนะคะ การแต่งกายด้วยตนเองเป็นการทำงานง่ายๆที่เราสามารถทำได้ด้วยตนเอง เพื่อฝึกให้รู้จักการช่วยเหลือตนเอง รู้จักการทำงาน และช่วยแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ซึ่งการแต่งกายด้วยตนเองควรเตรียมเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายให้พร้อมอยู่เสมอนะคะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆต้องรู้จักความหมายของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายก่อนนะคะ ว่าหมายถึงอะไร เสื้อผ้าหมายถึงสิ่งที่ทำจากผ้าใช้สำหรับสวมใส่ปกปิดร่างกาย ซึ่งมีทั้งเสื้อผ้าสำหรับสวมใส่ภายนอก และเสื้อผ้าสำหรับสวมใส่ภายในนะคะ ส่วนเครื่องแต่งกายนะคะ หมายถึงสิ่งที่เป็นส่วนประกอบในการแต่งตัว เช่น เข็มขัด รองเท้า ถุงเท้า ถุงมือ เป็นต้นนะคะ ค่ะ สำหรับตัวอย่างเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ เด็กๆ จะมีอยู่สามแบบนะคะ อย่างที่หนึ่งนะคะ เสื้อผ้าที่สวมใส่ภายนอกนะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เช่น เสื้อแขนยาว เสื้อแขนสั้น กางเกงขายาว หรือจะเป็นกางเกงขาสั้นก็ได้นะคะ สองนะคะ เสื้อผ้าที่สวมใส่ภายใน เช่น เสื้อกล้าม ชุดชั้นใน สามนะคะ เครื่องแต่งกาย เช่น รองเท้า ถุงเท้า ถุงมือ มีอะไรอีกไหมคะเด็กๆ เข็มขัดใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย หนึ่ง ช่วยปกปิดร่างกาย สอง ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น สาม ช่วยปกป้องแสงแดด สี่ ช่วยป้องกันอันตรายหรือเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ยอมสวมใส่เสื้อผ้านะคะ จะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเราได้ง่ายนะคะ ค่ะ สำหรับวิธีการแต่งกายด้วยตนเองนะคะ การสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดและแต่งกายให้เรียบร้อย จะทำให้ได้รับคำชมจากผู้พบเห็น หรือต้องปฏิบัติตามลำดับดังนี้นะคะเด็กๆ หนึ่ง อาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด อ่า สอง เช็ดตัวด้วยผ้าเช็ดตัวให้แห้งและทาแป้ง สาม สวมชุดชั้นในและเสื้อผ้าให้เรียบร้อย สี่ หวีผมและตรวจดูความเรียบร้อยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆไม่อาบน้ำนะคะ จะทำให้ร่างกายของเราเป็นยังไงคะ ส่งกลิ่นเหม็นใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องอาบน้ำเช็ดตัวนะคะ แล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยด้วยนะคะ การแต่งกายให้เหมาะสมกับฤดูกาลนะคะ เด็กๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆต้องรู้จักก่อนนะคะว่าอากาศในประเทศไทยของเรานะคะ แบ่งออกเป็นกี่ฤดูนะคะ สำหรับอากาศในประเทศไทยของเรานะคะ แบ่งออกเป็นสามฤดู ได้แก่ ฤดูฝน ฤดูร้อน ฤดูหนาว เราควรแต่งกายให้เหมาะสมกับฤดูนั้นๆด้วยนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าในประเทศอาเซียนของเรานะคะ อ่า ในอาเซียนของเรานะคะ อากาศในประเทศอินโดนีเซียนะคะ จะแบ่งออกเป็นกี่ฤดูคะเด็กๆ รู้ไหมคะ แบ่งออกเป็นสองฤดูใช่ไหมคะ ฤดูอะไรบ้างคะ ฤดูร้อน สำหรับการแต่งกายในฤดูฝนนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆจำเป็นต้องออกจากนอกบ้านในขณะที่ฝนตกนะคะ เราควรสวมใส่เสื้อกันฝน หรือกางร่มนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เสื้อผ้า หรือร่างกายของเราเปียกฝนนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ร่างกายของเราเป็นยังไงคะ ไม่สบายใช่ไหมคะเด็กๆ อาจจะเป็นไข้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เครื่องแต่งกายนะคะ ที่จำเป็นต้องใช้ในฤดูฝนเลยก็คือ เสื้อกันฝน ร่ม แล้วก็หมวกนะคะ เป็นตัวอย่างเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ สำหรับการแต่งกายในฤดูหนาวนะคะ เด็กๆนะคะ ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อหนานะคะ ถ้าอากาศหนาวเย็นมากๆนะคะ เด็กๆ เด็กๆควรนะคะ หาเสื้อกันหนาวนะคะ ใส่ทับไปอีกชั้นหนึ่งได้นะคะ หรืออาจใช้เครื่องแต่งกายนะคะ เช่น ผ้าพันคอ ถุงมือ ถุงเท้า เพื่อช่วยให้ร่างกายของเราอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ และการแต่งกายในฤดูร้อนนะคะเด็กๆ เด็กๆควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อบางนะคะ ระบายอากาศได้ดี สวมใส่สบาย ส่วนเครื่องแต่งกายนะคะ ที่จำเป็นต้องใช้ในฤดูร้อนนะคะ เช่น ร่ม หมวก แว่นตากันแดดนะคะ เพื่อปกคลุมร่างกายของเราไม่ให้โดนแสงแดดนะคะ เด็กๆ
โอเคค่ะนักเรียน เนื้อหาวันนี้เรียนเข้าใจกันไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจสามารถสอบถามมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูเบสได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูเบสไม่มีการบ้านให้นะคะ วันนี้ครูเบสไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ